ผัดกระเพราหมูสับหน่อไม้ใบครัวบ้านบ้านอย่ามาแต่ง ตั้งกระทะใส่น้ำมันสำหรับผัด จากนั้นใส่พริกกระเทียมตำแหลกลงไปผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่หมูสับลงผัดจนสุกดี แล้วเติมหน่อไม้หั่นลงไป ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันอย่างทั่วถึง ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ผงนัว ผงรสดี น้ำตาลทราย ซอสปรุงรสฝาเขียว คลุกเคล้าให้รสชาติซึมเข้าเนื้อหมู เมื่อได้รสชาติที่ต้องการ ใส่ใบกะเพราลงไปผัดต่ออีกเล็กน้อย จากนั้นตักใส่จานเสิร์ฟร้อนๆ รับประทานคู่กับข้าวสวย หยอดน้ำปลานิดหน่อย ช่วยเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมยิ่งขึ้น เชิญซิแตก